ฝูงบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาส่ง แล้วก็ พวกเราชาวพัฒนาที่ดิน เขต 11 และก็เขต 12 ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ในน้ำจิตน้ำใจ ที่ยัง มีความปรารถนาดี อุตส่าห์เดินทางมาส่งถึง สุราษฎร์ธานี แล้วก็พวกเราที่อยู่ต่างจังหวัดในเขต 11 ก็ เดินทางมาค่อนข้างไกลนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกกับพวกเราว่า ผมเอง เดิมทีครั้งแรก บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหา 2533 ที่ กลุ่มวางแผนเนาะสมัยนั้น กลุ่มวางแผนกลุ่มสำรวจและวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 11 วันนี้ล่วงเลยมา 34 ปีเศษ ก็ ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ กลับมาทำงานร่วมกับพวกเราชาวเขต 11 ที่นี่ ความรู้สึก ก็อยากจะบอกว่าก็ดีใจ นะที่มีโอกาสได้มาทบทวนความหลังครั้งหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ที่นี่นะเมื่อก่อนอยู่กลุ่มสำรวจและวางแผนเนี่ย ก็มีโอกาสไป จังหวัดต่างๆเหมือนกับ วันนี้มาเป็นผอ.เขตนะก็ได้ไปทั่ว ทุกจังหวัดภายในเขตนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาอีก บรรยากาศหนึ่งที่จะ ลงไปติดตามงานดูงานในพื้นที่ของ7จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับก็มีความ ยินดีแล้วก็รู้สึกอบอุ่น สำหรับการให้การต้อนรับในวันนี้ ก็อยากจะบอกพวกเราว่า ผมไปอยู่ที่ไหน ก็จะพยายาม ทำงาน เพื่อ พี่น้องเกษตรกรเพื่อชาติบ้านเมืองนะเมื่อเราตั้งใจทำงาน เราก็ จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากพวกเราที่เป็นทีมงานทั้งหมด วันนี้ก็คิดว่า ทุกคนชาวเขต 11 ก็ต้องขอความร่วมมือว่า เราจะต้องร่วมกันทำงานอย่างแข็งขัน เพื่อความสำเร็จของ ลูกค้าของเราก็คือเกษตรกร เพื่อความสำเร็จของ พวกเรา ชาวพัฒนาที่ดิน เพื่อความสำเร็จของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อความสำเร็จของประเทศชาติ นะครับก็ อยากจะให้ทุกท่าน ได้ให้ความร่วมมือ อันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอแล้วกัน ให้ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน ผมเป็นคนง่ายๆ แต่ เวลาทำงานก็ต้องทำงาน เวลาสนุก